สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ มาดูหยกสวยๆกันนะคะนี่ค่ะ วันนี้หยกสวยๆนะคะของเรานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้คือจะคัดไปยังลาวนะคะ คัดไปที่ประเทศลาวค่ะ ให้ลูกค้าที่ลาวนะคะ กำลังเลือกอยู่นะคะ สวยมากเลยนะคะนี่ มีทั้งท้องปิงท้องกลมนะคะ ค่ะ สวยมาก พิมพ์หมอเตี้ยงก็มีฮกลกซิ่วก็มีนะคะ อันนี้สวยนี่อันนี้สวยเลยเนี่ย ไม่มีตำหนินะคะ เนี่ยค่ะ หยกแท้นะคะธรรมชาติแท้หมดเลยนะคะมีหลากหลายสีนะคะ สีเข้มสีอ่อนสีเบาสีบางนะคะอยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะ ชอบแบบไหนนะคะแค่นั้นเองอันนี้คือเราจะคัดส่งไปยังลาวนะคะที่กล่องตรงนี้นะคะ ไว้ติดตามกันนะคะว่าเรามีหยกอะไรมั่งใครที่สนใจ ทักเข้ามาถามได้นะคะเรื่องราคานะคะทักมาถามได้ว่าหยกขนาดไหนใครไม่เข้าใจว่า มือเท่าขนาดไหนต้องใส่ขนาดไหนวัดฝ่ามือมาให้เราด้วยไม้บรรทัดนะคะวัดแบบไหนรู้ไหมคะ วัดแบบไหนสมมตินี่เป็นไม้บรรทัดนะคะให้คุณวัดจากตรงนี้ค่ะนี่ข้อพับนะคะเนี่ยวัดมาเลยมาถึงตรงนี้นะคะตรงนี้ให้เราค่ะ ว่าได้กี่นิ้วนะคะโอเคขอบคุณค่ะ